วันนี้ก็สั่งวัสดุก่อสร้างมาเพิ่มอีกแล้วเนาะ เนื่องจากว่าของต้องใช้อีกเยอะอยู่เนาะ ใช้เยอะตามงบประมาณที่ได้รับการถวายจากศรัทธาญาติธรรม สมทบปัจจัยมาก็ มีเท่าไรก็สั่งตามนั้นก่อนมาเรื่อยๆ ช่างสายัณก็กำลังก่อต่อไปเรื่อยๆ ครับ ใช้เยอะ สูง 21 เมตรแล้วนะ ทำไปเรื่อยๆ ก็ต้องมีสักวันหนึ่งต้องแล้วเสร็จนะ ตอนที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงมีลมหายใจอยู่ก็สร้างไว้ ถ้าหากว่าวันหน้าเราหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีลมหายใจแล้ว เราก็หมดโอกาสที่จะทำแล้วเนาะ ทำครั้งนี้เจดีย์องค์นี้ก็อยู่นู่นนะ ไปเป็นร้อยๆ ปีนู่นน่ะนะ ศรัทธาสาธุชนรุ่นหลังก็ได้เข้ามากราบสักการะไหว้พระกันได้นะที่นี่นะครับ เนื่องจากที่นี่เป็นเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัย จะครบสังเวยสี่สังเวยพอดีนะ คือมีสถานที่ประสูติ เสาหินอโศก พุทธคยาเจดีย์ สถานที่ตรัสรู้ แล้วก็สารนาถ สถานที่แสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก แล้วก็วิหารพระปรินิพพาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน ซึ่งจำลองไว้ที่นี่นะ วัดพุทธโป่งชัย พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ครับ
มันก็ต้อนเลยเนี่ย
ครับ ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะ ที่ได้สมทบปัจจัยมาร่วมบุญ ร่วมสร้างพุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัยแห่งนี้ร่วมกันเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทอญ ครับ สำหรับท่านใดที่จะร่วมสมทบปัจจัยสร้างด้วยกันเนาะ ก็ขอเชิญได้นะครับ ติดต่อที่หลวงปู่ 065489 ขอให้ทุกท่านพบความสมปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง